สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกเดือนมีนาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ามีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่เจ็ดดาบ สัญลักษณ์รูปดาบตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงปัญหาและอุปสรรคของชีวิตนั่นเองนะครับถากว่าตัวท่านเองนั้นดูรูปตามหน้าไพ่ท่านจะเห็นรูปของทหารกำลังถือดาบหรือว่าแบกดาบออกจากค่ายในยามวิกาลทำลับๆล่อๆเหลียวหน้าแลหลังในลักษณะแบบนั้นนั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมนั้นอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับการงานเทาๆธุรกิจเทาๆทั้งหลายนั่นเองนะครับเช่นธุรกิจกลางคืนผับบาร์คาราโอเกะหรือว่าธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการพนันของหนีภาษีของผิดกฎหมายรวมไปถึงพวกยาเสพติดต่างๆนั่นเองนะครับเมื่อมีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีอะไรลับๆอยู่ในจิตในใจของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั่นเองนะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักก็มีการคบกันแบบลับๆนะฮะในฐานะที่เป็นบ้านเล็กบ้านน้อยในฐานะที่เป็นกิ๊กเป็นกั๊กซุกซ่อนเอาไว้ไม่สามารถเปิดเผยได้นั่นเองนะครับหรือไม่ก็หมายความว่าดวงชะตานี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงของปากแรกเดือนมีนาคมนั้นให้ระวังทรัพย์สินจะถูกลักขโมยได้นั่นเองนะครับต้องดูแลให้ดีรักษาให้ดีด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาแล้วแล้วก็หนึ่งปีนั้นควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งนั่นเองนะครับเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับหากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุแล้วแล้วก็ให้รีบติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์ในการเป็นหมอดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีมากว่า ยี่สิบสอง ปีของผมจึงพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายกันบ้าง นี่คือไพ่เก้าถ้วย ไพ่เก้าถ้วยนั้นเป็นไพ่ความรัก แต่ว่าไพ่ยิปซีนั้นในหนึ่งใบนั้นจะมีความหมายที่หลากหลายมากๆนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจการค้าการขายการงาน อาชีพที่เหมาะสมกับผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปากแรกของเดือนมีนาคม ก็คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายของกินนั่นเองนะครับ เช่นเปิดร้านอาหาร เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว เปิดร้านอาหารตามสั่งในลักษณะแบบนี้ หรือว่าเปิดร้านโชห่วย เปิดซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลาย อะไรที่เกี่ยวข้องกับของกินเนี่ยจะดีมากๆ จะถูกโฉลกมากๆกับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั่นเองนะครับ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภตัวท่านเองมีไพ่ The Magician ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้า ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวตนของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนั่นเองนะครับ มีปฏิภาณไหวพริบดี หลายๆคนนั้นเรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็ว โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของอาชีพการงาน ผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นหลายๆท่านนะครับจบมาด้านหนึ่ง พอไปทำงานแล้วอาจจะไปทำงานอีกด้านหนึ่ง ไม่ตรงกับสาขาที่ตัวเองเรียนมา แต่ก็เป็นคนที่ทำหน้าที่ได้ดี เพราะว่าเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมนั้น บางท่านอาจจะได้เริ่มงานใหม่ ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ บางท่านนั้นอาจจะได้เอาความสามารถของตัวเอง หรือว่าพรสวรรค์พิเศษที่มีอยู่ในตัวเองนั่นแหละ มาประกอบกิจการ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่เนี่ยบนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลขแปดแนวนอน นี่คือเครื่องหมาย infinity หมายความว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นนั่นเองนะครับ มือด้านขวาถือคทาปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ขึ้นไปบนฟ้า อีกปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ลงมาบนดิน ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง ในชีวิตของท่านในช่วงปากแรกของเดือนมีนาคมมักจะมาปรากฏในความฝัน หรือมันจะเกิดความรู้สึกนึกคิดอยู่ในตัวของท่าน แล้วมันจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนั่นเอง ก็คือว่าจะมีลางสังหรณ์มาบอกเหตุหรือว่าฝันแม่นอะไรในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ข้อเสียของท่านก็คือว่าอาจจะมีเรื่องให้คิดมากเครียดวิตกกังวลอยู่ซะหน่อย ก็ขอให้ผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นพยายามปล่อยวางก็แล้วกันนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่แปดไพ่ Queen of Cup หรือว่าไพ่ราชินีถือถ้วย ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นคุณผู้หญิงชาวราศีพฤษภแล้วแล้วก็ตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์ เสน่ห์ของคุณผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นไม่ใช่อยู่ที่หน้าตา แต่ว่าอยู่ที่การกระทำและคำพูดของท่านนั่นเองนะครับ เป็นคนที่วางตัวดีพูดจาดีในลักษณะแบบนั้น ถ้าหากว่าเป็นแม่บ้านนะครับ คุณแม่บ้านชาวราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลบ้านเรือนดีมากๆ บ้านของท่านนั้นไม่จำเป็นว่าต้องหลังใหญ่โตอะไรนะครับแต่ว่าเป็นคนที่รักความสะอาด แล้วก็เป็นคนที่เจ้าระเบียบนั่นเอง บ้านเรือนนี้จะสะอาดสะอ้าน ข้าวของเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองนะครับ บ้านหลังเล็กๆ แต่ว่าก็น่าอยู่น่าอาศัยเป็นวิมานน้อยๆได้เลยนะครับ ดูแลครอบครัวดี ดูแลสามีดี ดูแลลูกเต้าดีอย่างนี้เป็นต้น ที่สำคัญก็คือว่าคำพูดคำจาของคุณผู้หญิงที่เกิดราศีพฤษภนั้น เป็นคนที่ไม่เสแสร้งแกล้งพูดนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นคนที่วางตัวดี อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวท่านเองนั้นในช่วงปากแรกของเดือนมีนาคม จะมีเพื่อนๆ มีคนสนิท มีญาติพี่น้อง เมื่อเวลาที่เขามีปัญหาชีวิต เขาจะมาปรึกษาท่านนั่นเอง ตัวท่านจะปฏิเสธไม่ได้จะกลายเป็นที่ปรึกษาจำเป็นนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วในหัวจิตหัวใจในความคิดของท่านนั้น อาจจะมีเรื่องราวต่างๆ เยอะแยะมากมาย แต่ตัวท่านเองนั้นไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครนะครับ ปรึกษาคนอื่นนั้นได้ ที่เรื่องของตัวเองนั้นจะเก็บเอาไว้ในใจในความรู้สึกนึกคิดของตัวเองตลอดไปนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าบางทีบางท่านนั้นจะได้ทำงานอยู่ที่บ้าน ใช้บ้านเป็นออฟฟิศ ใช้บ้านเป็นที่ทำงานในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเอง เพราะว่าในยุคปัจจุบันนั้นจะทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้ ขอให้มีไฟฟ้า ขอให้มีอินเทอร์เน็ต ขอให้มีคอมพิวเตอร์ มีแท็บเล็ต มีสมาร์ทโฟนอย่างนี้เป็นต้น ก็คือติดต่อสื่อสารได้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่กันบ้าง นี่คือไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบ ไพ่ใบนี้หมายถึงปัญหาอุปสรรค แต่ว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคทำอะไรก็ตามแต่มันมักจะติดขัดบ้าง ตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีความเข้มแข็งอดทนอยู่แล้ว เพราะว่าอัศวินนักรบนั้นก็คือว่าจิตใจเข้มแข็งอดทนนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับท่าน เพียงแต่ว่าความสำเร็จในครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้มาโดยง่ายนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะต้องเหนื่อยหน่อยนะฮะในการแก้ไขปัญหาในการสู้กับปัญหาต่างๆ ในที่สุดแล้วจะประสบความสำเร็จ ตัวท่านเองนั้นจะเกิดความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภหลายๆท่านจะได้เดินทางไกล การงานของท่านนั้นจะไม่ได้อยู่นิ่ง เดี๋ยวไปนู่นมานี่ เดี๋ยวจะต้องมีการไปพบปะกับลูกค้าไปนำเสนองานในลักษณะแบบนี้ จะไม่ได้อยู่นิ่ง ส่วนบางท่านนั้นอาจจะได้เดินทางไกลนะฮะ กลับไปยังบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเองไปต่างจังหวัดไกลๆ หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะได้เดินทางไกลมากๆก็คือไปต่างประเทศนั่นเองนะครับ ไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั้นจะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภที่มีอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางบก การขนส่งทางอากาศ การขนส่งทางเรือทางน้ำในลักษณะแบบนี้ คนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานด้านนี้จะมีความมั่นคงมากๆนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ถึงยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทาง หากผู้ที่เกิดราศีพฤษภวางแผนที่ต้องการอยากจะได้รถคันใหม่จะออกรถใหม่ ในช่วงปากแรกเดือนมีนาคมนั้น ตัวท่านเองจะสมหวังได้รถใหม่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบ ดวงการงานของท่านบางทีบางท่านนั้นจะได้เริ่มงานใหม่ ไปทำงานกับบริษัทต่างชาติ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ หรือว่ามีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ บางท่านนั้นอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศ เพื่อไปท่องเที่ยวเพื่อไปทำงาน เพื่อไปศึกษาต่อก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นวางแผนที่จะศึกษาต่อนะครับเช่นน้องๆที่เรียนจบป หก แล้วจะสอบเข้าม หนึ่ง น้องๆที่จบม สาม จะสอบเข้าม สี่ น้องๆที่จบม หก จะไปเอนทรานซ์เข้าสู่มหาวิทยาลัยเข้าสู่สถาบันการศึกษาที่น้องๆได้วางแผนเอาไว้จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับจะสอบได้นั่นเองนะครับหรือว่าบางท่านนี่นะฮะจะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงกว่านั้นเช่นคนที่จบปริญญาตรีแล้วต้องการอยากจะไปศึกษาต่อนะครับอย่างปริญญาโทปริญญาเอกทั้งในประเทศและต่างประเทศจะสมหวังนั่นเองบางท่านจะขอทุนการศึกษาถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้นยังจะหมายถึงว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกเดือนมีนาคมจะได้ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็มีโอกาสที่จะเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานบางทีบางท่านนั้นมีเวลาก็มีโอกาสนะครับที่จะไปฝึกจิตนั่งสมาธิวิปัสสนานะครับหาที่สงบในลักษณะแบบนี้ถือว่าดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้นยังหมายถึงว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มภัยและไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคลาภโชคลาภที่จะเกิดขึ้นกับท่านนั้นก็คือเกิดขึ้นจากเทพเทวดาสิ่งที่มองไม่เห็นตัวนั่นเองนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้นจะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการการศึกษานะครับเช่นเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับแวดวงของคุณหมอแวดวงของบุคลากรทางการแพทย์ในลักษณะแบบนี้เป็นหมอเป็นพยาบาลนะฮะเป็นบุคลากรทางการแพทย์จะดีมากๆเลยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับมีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปากแรกเดือนมีนาคมนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยเมตตาเอ็นดูคอยผลักดันดวงการงานของท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับ ธุรกิจการงานที่จะดีอีกด้านหนึ่งสำหรับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชก็คือคนที่ขายเกี่ยวกับทางด้านของพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ทั้งหลายนะครับให้เช่าวัตถุมงคลมีแผงพระต่างๆนี่นะครับผมให้เช่าอันนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่ที่ดีที่สุดของผู้หญิงไพ่สูงสุดของผู้หญิงเลยก็ว่าได้นะครับผู้หญิงได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงคุณนายส่วนผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับ ดวงชะตาของคุณผู้หญิงที่เกิดราศีพฤษภนั้น ดวงการงานของท่านจะดีมากๆ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุน มีโอกาสที่จะเติบโตในหน้าที่การงาน ปรับตำแหน่งปรับตำแหน่ง หรือว่ามีการปรับอัตราค่าจ้างปรับเงินเดือนใหม่ อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ดวงชะตาของคุณผู้หญิงที่เกิดราศีพฤษภนั้น จะไปสมพงษ์กับคู่กับแฟนเป็นอย่างดี จะทำให้คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้น ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานดีมากๆเลยทีเดียวนะครับถ้าสมมติว่าคู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และจะส่งผลย้อนกลับมาที่ตัวท่าน ตัวท่านเองนั้นก็จะได้กลายเป็นคุณนายคนใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าสมมติว่าคู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นทำงานอยู่ในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาทำธุรกิจกิจการส่วนตัวค้าขาย บอกได้เลยนะครับว่าจะดีมากๆ การค้าการขายนั้นก็จะดีจะสร้างผลกำไรได้อย่างมหาศาลนะครับแฟนของท่านที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยก็จะเติบโตในหน้าที่การงาน มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งผู้บริหาร มีโอกาสที่จะปรับอัตราค่าจ้างปรับเงินเดือน หรือว่ารายได้พิเศษต่างๆ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็จะส่งผลย้อนกลับมาถึงตัวของคุณผู้หญิงที่เกิดราศีพฤษภด้วยเช่นกัน แม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้เป็นคุณนายที่แท้จริง แต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของท่านนั้นจะสุขสบายดุจคุณนาย อยากได้อะไรก็ได้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่ทำธุรกิจการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับการเป็นแม่ค้าพ่อขาย ขายผักขายผลไม้ขายดอกไม้ รับจัดดอกไม้ ธุรกิจการงานด้านนี้ก็จะดีมากๆ คนที่เป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับ ในการปลูกพืชผักของท่าน พืชผักของท่านนั้นก็จะให้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย และที่สำคัญก็คือว่าจังหวะการปลูกพืชผักของท่านนั้นปลูกถูกจังหวะปลูกถูกเวลานะครับ เพราะว่าตลาดกำลังมีความต้องการพืชชนิดนี้เป็นจำนวนมาก เมื่อออกสู่ตลาดแล้วแน่นอนนะครับ ก็จะทำให้ตัวท่านเองนั้นขายได้ราคาดีมากๆนั่นเอง ได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่กลับเข้ามาอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ตามที่ผมบอกไปว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายล่ะ ได้ไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินี ไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้หญิง ผู้หญิงได้ไพ่ใบนี้ก็คือดวงคุณนาย ผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้ก็คือดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนั่นก็หมายความว่าดวงการงานของคุณผู้ชายที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคม ตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่าทำงานร่วมกับผู้หญิง ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หญิงนั่นเองมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ถามว่าตัวท่านเองนั้นต้องไปติดต่องานไปประสานงานกับผู้หญิงนี่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะราบรื่นสำเร็จไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ และตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่ามีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงนี่บอกได้เลยนะครับว่าจะช่วยส่งเสริมการงานของท่าน มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ แม้กระทั่งแฟนของท่านนี่นะฮะก็จะดูแลเอาใจใส่ท่านเป็นพิเศษเลยนะครับ ในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมนั่นเองครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงไพ่ที่จะต้องระมัดระวังนะฮะสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกเดือนมีนาคมก็คือไพ่ The Tower ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่ใบนี้หมายถึงให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยตั้งแต่หกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดได้ฉะนั้นตัวท่านเองมีดวงชะตาที่จะเดินทางไกลก็คือไพ่ The Chariot ต้องระมัดระวังนะครับในการขับขี่ยวดยานพาหนะไม่ควรประมาทไม่ควรที่จะขับเร็วจนเกินไปปฏิบัติตามกฎจราจรนั่นเองนะครับกิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆผู้ที่เกิดราศีพฤษภไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมการเดินทางไกลของท่านนั้นถ้าหากว่าเลื่อนได้นะครับควรที่จะเลื่อนไปในช่วงปักหลังของเดือนมีนาคมแต่ถ้าหากว่ามันเลื่อนไม่ได้จริงๆก็ต้องระมัดระวังนั่นเองนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือว่าขอให้ตัวท่านเองนั้นได้มีโอกาสทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านหรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์นะครับปล่อยนกปล่อยปลาเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้ดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชซึ่งอยู่ใกล้กันไพ่ใบนี้จะมีพลังอำนาจนะครับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองท่านอยู่นั่นเองนะครับผมด้วยพลานุภาพของไพ่ใบนี้นั้นจะไปกดทับการแสดงอำนาจนะครับของไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มลงได้เยอะเลยทีเดียว นอกจากจะทำบุญแล้วตัวท่านเองนั้นการเดินการเหินการเดินทางไกลก็ไม่ควรประมาททุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันจะดีขึ้นนั่นเองนะฮะผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากแรกของเดือนมีนาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองมีไพ่เก้าเหรียญใบเดียวแต่ก็ถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆนั่นเองนะครับไพ่เก้าเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่ที่ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินธุรกิจการค้าการขายการงานของท่านนั้นจะนำมาซึ่งเงินก้อนใหญ่ซึ่งทรัพย์ก้อนโตนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นวางแผนที่จะซื้อรถวางแผนที่จะซื้อบ้านอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไพ่ The Chariot นั้นก็คล้ายๆกันว่าคนที่วางแผนจะซื้อรถท่านนั้นจะสมหวังได้รถใหม่ป้ายแดงอย่างแน่นอนนะครับตัวท่านเองนั้นอยากจะได้บ้านหลังใหม่ก็จะได้บ้านหลังใหม่ด้วยเช่นกันแม้ว่าจะต้องมีการขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านในยุคปัจจุบันนั้นหลายๆคนเขาบอกว่าในการที่จะยื่นขอสินเชื่อต่างๆพวกนี้ทางสถาบันการเงินนั้นค่อนข้างปล่อยสินเชื่อยากแต่ว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะได้รับการอนุมัติจะได้บ้านหลังใหม่จะได้รถคันใหม่อย่างแน่นอนนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนี่คือไพ่เก้าถ้วยไพ่เก้าถ้วยก็หมายถึงความรักซ้อนนั่นเองนะครับโดยเฉพาะยิ่งคุณผู้ชายที่เกิดราศีพฤษภนั้นตัวท่านเองจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างยิ่งมีโอกาสนะครับที่จะได้สานต่อสานสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่คนรักของท่านมีโอกาสที่จะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าส่วนคุณผู้หญิงถ้าได้ไพ่ใบนี้นะครับก็คือไพ่เก้าถ้วยเนี่ยคุณผู้หญิงท่านใดที่เป็นโสดเป็นม่ายมีโอกาสนะครับผมที่จะได้เริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งนะครับการเริ่มต้นความรักใหม่ของท่านในครั้งนี้คนรักคู่รักของท่านนั้นอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่ามีอายุมากกว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วไพ่เก้าถ้วยนั้นยังหมายถึงความรักของเพศที่สามเช่นหญิงรักหญิงชายรักชายก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหารักซ้อนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับไพ่ The Lover นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่ The Lover นั้นก็หมายถึงรักซ้อนรักสามเศร้าด้วยเช่นกันต่อให้ตัวท่านเองนั้นมีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะครับอยู่ๆก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตของท่านทำให้ตัวท่านเองนั้นเกิดความหวั่นไหวมีโอกาสนะครับที่จะหักห้ามใจไม่อยู่และมีโอกาสที่จะคบกันแบบลับๆเป็นการคบซ้อนนั่นเองนะครับคล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนะฮะนี่คือไพ่เจ็ดดาบตามที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าไพ่ใบนี้มันหมายถึงความลับนั่นเองความรักก็หมายถึงคบกันแบบลับๆไม่เปิดเผยหรือว่าไม่สามารถเปิดเผยได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนะฮะถ้าเป็นคนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภที่จะเข้ามาในช่วงปักแรกเดือนมีนาคมนั้นจะเป็นผู้ใหญ่กว่ามีอายุมากกว่านะครับอายุแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่คนรักคู่รักของท่านนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาในลักษณะแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นแต่งงานแล้วอยากจะมีลูกอยากจะมีบุตรตัวท่านเองนั้นได้ไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่สูงสุดของผู้หญิงไพ่ใบนี้ถ้าตีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็หมายถึงแม่โพสพนั่นเองนะครับก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับข่าวดีจะได้ทายาทจะได้เจ้าตัวน้อยแล้วล่ะนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่คนใหม่นั่นเองนะฮะ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Tower ให้ระมัดระวังเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่เคราะห์ถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้นให้ระมัดระวังคนที่เจ้าชู้มีการคบซ้อนคนรักหรือว่าแฟนของท่านจะจับได้มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาร้าวลึกนะครับในความรักในครอบครัวของท่านได้ดีไม่ดีมีโอกาสจะเลิกรากันได้นั่นเองฉะนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองมีคนรักมีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วไม่ควรที่จะหาเรื่องใส่ตัวหาเหาใส่หัวก็แล้วกันนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปากแรกเดือนมีนาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ามีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ